เรื่องภาษีของบจก.คนตื่นธรรมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ ไม่มีนี่บริษัทไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษีเพราะบริษัทเพิ่งเปิดปีแรก ยังไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาที่เป็นปัญหาคือภาษีบุคคล แต่ภาษีบุคคลจบไปแล้ว เหลือแค่เรื่องทำคืน เห็นอาจารย์เคยเล่าเรื่องต้องชำระภาษี ต้องชำระภาษีคืออะไรอ่ะ บริษัทมันต้องชำระภาษีอยู่แล้วแต่มันต้องปลายปีนู่น ถ้าบริษัทที่เปิดมาแล้วอ่ะปีหนึ่งผ่านไปแล้วอ่ะผ่านปีหนึ่งไปแล้วจะต้องจ่ายภาษี2รอบ กลางปีกับปลายปี แต่ว่าปีแรกไม่ต้องจ่ายจ่ายรอบเดียวจ่ายปีสุดท้ายจ่ายสิ้นปี คาเฟ่สวยไหมคะคาเฟ่อะไรอ่ะ คิดเป็นยังไงยังไม่รู้กูไม่รู้เลยต้อง ถามพวก บัญชีเขากูไม่รู้เรื่องเลย บัญชีเขาจัดการกันอยู่ แต่กูคิดว่าบริษัทกูปีแรกน่าจะขาดทุน เพราะลงทุนเยอะมาก รีโนเวทออฟฟิศชำซื้อของชำหมายถึงซื้อออฟฟิศขยายโรงงานขยายอะไรอย่างเงี้ย ขยายแบบที่ทางถมที่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเงินบริษัทหมดเลย เพราะว่ามันใช้ในการทำธุรกิจทั้งหมดเลย กูคิดว่าไม่น่าจะได้กำไรน่าจะขาดทุน เพราะตอนนี้บริษัทติดหนี้กรรมการเนี่ย เป็นล้าน กูบอกเลยติดหนี้กรรมการเป็นล้านบริษัทอะตอนเนี้ยติดหนี้กรรมการเป็นล้านเลย เงินหมุนไม่ทันในบริษัทอะตอนเนี้ย ติดหนี้กรรมการ อย่างฮา กรรมการคือใครคะ พ่อแม่อาจารย์ พ่อแม่แล้วก็น้องสาวเป็นกรรมการ อาจารย์ไม่ได้มี ส่วนในบริษัทบริษัทเป็นของพ่อของแม่ของน้อง อาจารย์เป็นเหมือนลูกจ้างอะขายของ ลูกจ้าง เหมือนเขาจ้างกูมาเป็น CEO บริหารนะกูไม่ได้เกี่ยวกูไม่ได้เป็นกรรมการและจริงๆเอาจริงๆกูก็ไม่ได้บริหารด้วยเพราะทุกกูมีหน้าที่ขายของอย่างเดียวเอาจริงๆนะคนที่บริหารไม่ได้มีใครเลยกูให้แต่ละแผนกบริหารกันเอง บัญชีก็ดูแลบัญชีไปกูไม่เกี่ยวถึงเวลามันตั้งเบิกมากูก็จ่ายตังค์ ไม่เป็นหนี้ใช่ไหมครับไม่เป็นหนี้จ้ะมีแต่บริษัทเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่กูเป็นหนี้จ้ะ เป็นหนี้กรรมการไม่ใช่ปัญหามึงเป็นหนี้กรรมการไม่เป็นปัญหาถ้าวันหนึ่งบริษัทเจ๊งกรรมการก็แค่ยกหนี้ให้บริษัทบริษัทก็ได้รายได้ในส่วนนั้นไปก็ไปจ่ายภาษีแค่นั้นเองแต่ถ้าหักลบกบหนี้กันหมดแล้วขายทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างหมดแล้วใช้คืนกรรมการได้ก็ใช้คืนกรรมการไป แต่ความเป็นจริงมันไม่ขาดทุนหรอกแต่เวลาปิดงบมันน่าจะขาดทุน มันมีกำไรมาบริหารจัดการอะไรอยู่แหละ สุดท้ายแล้วกูไม่บริหารให้มันขาดทุนให้มันเจ๊งอ่ะ ยังไม่เจ๊งตอนนี้หรอก ถ้าจะเจ๊งก็คือกูตั้งใจทำให้มันเจ๊งเพราะกูดูแล้วกูอยู่ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้กูก็จะปล่อยให้มันเจ๊งไป เพราะบริษัทมันอยู่ได้เพราะกูแต่ถ้าไม่มีกูมันก็อยู่ไม่ได้ ก็เดี๋ยวก็จะมีคุณเจมมีแหลมมีอะไรมาช่วยทำการตลาดเขาก็อยากจะเข้ามาช่วยให้มันอยู่ยาวขึ้น เพราะอีกหน่อยเราจะสร้างวัดใช่ไหมเราจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมมันก็ต้องใช้เงิน แล้วเราก็ไม่ได้สามารถรับบริจาคได้ทุกเรื่องทุกอย่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาศัยทำบริษัทนี่แหละสร้างเอา แม่อาจารย์เป็นกรรมการใหญ่ เป็นกรรมการผู้มีสิทธิ์ลงนามคือแม่อาจารย์ พ่อกับน้องเป็นถือหุ้นแบ่งเปอร์เซ็นต์กันไป แม่อาจารย์น่าจะถือ 70% มันถ้าจำไม่ผิดนะแล้วพ่อกับน้องน่าจะแบ่งกันคนละครึ่งอีก30คนละ 15% หรือไงไม่แน่ใจต้องไปดูในผู้ถือหุ้นกูจำไม่ได้แต่ตัวกูเองก็ไม่มีอะไรในนั้นเลย ทรัพย์สมบัติทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยที่ดงที่ดินอาจารย์ก็ไม่ได้ซื้อในนามตัวเอง ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะสับปะรดแห้งมะม่วงแห้งจ้ะหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานในตะกร้าเลยจ้ะ อีหมีกี่เปอร์เซ็นต์อีหมีเป็น CEO จ้ะ อีนี่ก็เป็น CEO ตัวจริงแต่กูในตัวปลอมกูเนี่ยเป็นลูกจ้างมาในทีนะมันจ้างกูมาขายของ อีมีโชคเขาจ้องจะแย่งอำนาจ CEO จะแย่งอำนาจอีหมีเครื่องบินมาละ จ้องจะแย่งอำนาจอีหมี ฮะ น่าจะใช่นะหมายถึงเครื่องบินใช่ไหม น่าจะใช่เพราะมันจะต้องมาเตรียมตัวก่อนเนี่ย เพราะว่าของอาจารย์ขึ้นทุ่ม เพราะมันต้องเอาของลงเข้าเกตอะไรเตรียมเครื่องบินอีกแล้วเดี๋ยวก็จะเรียกขึ้นตอนทุ่ม5 นาที กำลังจะกลับบ้านจะรอเครื่องบินเครื่องบินออกทุ่ม40ทุกคนอย่าลืมช่วยฉันซื้อของในตะกร้านะจ๊ะอุดหนุนกูด้วยจ้ากูไม่ได้ขายของมา 3-4 วัน ยอดโอ้โหกูนั่งพูดมาตั้งนานยอดไม่ขึ้นเลยสันดาน ดูมือสั่นเลยนะ หนาว หนาวข้างใน ใช่
เงินคนอีก
ฮะ
ตอน อาจารย์ขายของในบริษัทอาจารย์ได้ลงเงินเดือนตัวเองไหม
ไม่ได้ลง อาจารย์อ่ะไม่ได้คืออาจารย์ต่อคือมันมีก่อนหน้านี้มีลงรายได้ที่จ่ายกรมบังคับคดีก็คือจ้างตัวจะเหมือนแม่อาจารย์จ้างอาจารย์ตัวนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายตอนสมัยที่เป็นบุคคล เวลาเป็นบริษัทแล้วอะตอนนี้ยังไม่มีเงินเดือนเพราะว่า
ตอนนี้อาจารย์ไม่มีเงินเดือน
มันยังไม่มีเงินเดือนมันจะจ่ายไม่ทันก็เลยเดี๋ยวจะไปทำย้อนหลัง ทำบัญชีขึ้นมาย้อนหลังก็คือจะย้อนหลังไปว่าจะต้องจ่ายเงินเดือนอาจารย์เดือนละเท่าไหร่เพราะตอนนี้อาจารย์ไม่เคยรับรายได้จากบริษัทเลย มีแต่เงินเดือนกรรมการ3คนที่จ่ายทุกเดือน
เดือนละ3,000
แต่ว่ามันมี เดี๋ยวมันต้องไปตั้งเงินเดือนเพราะว่าเวลานั้นเพราะว่ามัน สรรพากรรู้นะว่าอาจารย์ขายของให้คนตื่นทำอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องไปเอารายได้เข้ามาว่ารายได้เท่าไหร่ แต่อาจารย์อาจจะใช้วิธีการไปรับของจากคนตื่นธรรมแล้วเอามาขายปลีกต่างหาก อย่างเงี้ยอาจจะใช้วิธีนี้ใช่ก็จะเป็นรายได้ส่วนเฉพาะของอาจารย์ที่จะไม่ใช่เป็นเงินเดือน แต่อันเนี้ยจะต้องล้างรายได้ไม่ให้มันเกิน1.8 ล้าน เพราะถ้าเกิน1.8 ล้านเดี๋ยวโดนภาษีแวตเดี๋ยวต้องไปจดแวต
ทำเงินเดือนน่าจะดีกว่า
ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วไง มันรับไปแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังทำคืนบริษัท เพราะว่าตอนนี้มันเกิน1.8 ล้านไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวโดนแวตอีก ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าได้จ้า เรื่องบัญชีนี่โคตรปวดหัวเลยอะ
ไม่เข้าใจบัญชี แต่ผมรู้แค่ว่า
ลงบัญชี
อยากลง วิชาต่อไปลงภาษีหรือเปล่า
อ๋อเราเรียนบัญชีเหรอ
ผมเรียนนิติศาสตร์ครับแต่มันมี
อ๋อมันจะมีวิชาพวกนี้
วิชาบัญชีแต่ผมเรียนไม่
เหมือนพวกบริหารมันก็ต้องมีบัญชี
โรงเรียนจัดการ
ผมเรียนแล้วผมเรียนวิชา
อ๋อถ้าจัดการก็ต้องมีใช่ไหมมันจะมีบัญชีของมันบัญชีหนึ่งบัญชีสองบัญชีหลักบัญชีกลางบัญชีธุรกิจอะไรของเขาอะนะ
เป็นนักศึกษาตอนแก่
ตอนผมเรียนอยู่ผมก็ลอกเพื่อนจบบัญชี
เออ
แต่วิชาอื่นผมจบเอง
บัญชีมันเรียนแบบไปไอ้มันไปลอกไม่ได้มันต้องลงมือทำเองเนาะ
ไม่เข้าใจแยกไอ้นะลบดุลกำไรขาดทุนผมไม่เป็น
เวลา แยกได้นะ
เมื่อก่อนอาจารย์เคยได้ top เลยนะเพราะอาจารย์เรียนสองรอบรอบแรกไม่ผ่านมาเรียนรอบสองผ่านทีนี้ได้ top เลยเพราะว่ามันเคยทำมาแล้วไง
เป็นปัญหาเรื่องตัวเลข เพราะว่าเวลาทำข้อสอบอะถ้าบวกตัวเลขไล่
บวกผิดตัวหนึ่งก็คือผิดหมด
ผิดหมดเลย
ใช่
ไม่ตรง
รันหมดเลย
เทียบประเภทเก่งแต่
อาจารย์เรียนบัญชีหนึ่งบัญชีสองแล้วก็บัญชีธุรกิจสามตัว
เวลาผมสอบผมคิดเป็นแสนเลยนะแบบยอดไม่เท่ากัน
ใช่เป็นเรื่องปกติกระทบยอดไม่ตรง
ก็เลยแค่นะ
มันดีดผิดนิดเดียวคือผิดเลย ต้องดีดหลายรอบอะทำบัญชีนี่คือแบบ เกลียดที่สุดคือนั่งทำอีนั่งสอบกับอีพวกคณะบัญชีเนี่ย
แล้ว
แล้วมันดีดเขาเลยตึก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 ครูก็ไม่มีสติในการอ่านในการอ่านข้อสอบเลยมันตะกดเลขเครื่องคิดเลขกระดังตุกตัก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 
ผมแยกทรัพย์สินไม่เป็น
ฮะ
ทรัพย์สิน
อ๋อทรัพย์สิน
แยกไม่เป็น ต้องลงหนี้สินต้องลงทรัพย์สิน
ลงยากมากทรัพย์สินหนี้สินเนี่ย ทุกวันนี้ยังนั่งงงกันอยู่เลยเนี่ยอย่างล่าสุดอาจารย์คุยกับบัญชีเรื่อง ทรัพย์สินส่วนอะไรวะที่มันนับเป็นการลงทุนกับทรัพย์สินที่นับเป็นอะไรวะ อย่างอาจารย์เช่าที่อย่างเงี้ย เช่าที่นี่ก็เป็นทรัพย์สินนะแต่มันเป็นทรัพย์สินที่อะไรสักอย่างเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่เอาไปลงค่าใช้จ่ายนะอย่างอาจารย์เช่าตึกอย่างเงี้ย มันไม่นับเป็นค่าใช้จ่ายแต่มันนับเป็นค่าเสื่อม มันนับเป็นค่าเสื่อมอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะจะไปนั่งถามดูอ่ะมันนับเป็นค่าเสื่อมอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเหมือนสมมติอาจารย์ไปเช่าตึกเช่าอาคารพาณิชย์ตัวเนี้ยจะไม่ได้เก็บแล้วเราเช่าระยะยาว เช่าระยะยาวอย่างเงี้ยอย่างอาจารย์เช่า5 ปีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะ นับเป็นค่าเสื่อม สิทธิการเช่าอะไรสักอย่างหนูกูไม่เข้าใจอะนะ
ฮัลโหลดีครับ
บจก.คนตื่นธรรมเข้าระบบภาษีสรรพากรใช่ถ้าเป็นบริษัทเข้าจดแวตตั้งแต่วันแรกที่เปิดบริษัทแล้ววันที่เปิดบริษัทอาจารย์จดแวตเลยเพราะรายได้มันเกิน รายได้มันเกินก็ต้องจดแวตไม่จดไม่ได้เพราะฉะนั้นบริษัทอาจารย์อะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ได้กำไรน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัญหามันเกิดจากตรงนี้แหละเพราะว่าเวลาอาจารย์ขายของมันบวกแวต 7% เลยแล้วคนที่แบกแวตคือใครอาจารย์นะไม่ใช่พวกเรานะ
เขาบอกว่าบริษัทกำไร300,000 บาทแรกไม่เสียภาษี
ใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าอาจารย์มันเกินไง บริษัทมันเกินมันเกินไปไหนตอนไหนนู่น มันก็เลยต้องจดแวตไง เพราะมันเกินตั้งแต่สมัยเป็นบุคคลและขนาดเป็นบุคคลยังเกินเลยแล้วบริษัทจะไม่เกินได้ยังไงใช่ไหมล่ะ ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าจ่ายภาษีจ้า ซื้อของกูจ่ายภาษีด้วยจ้า หักแหละมันก็หักได้แต่มันก็เกิน อย่างอาจารย์ขาดทุนเรื่องย่าม ย่ามอาจารย์ขาดทุนภาษีเลยเพราะย่ามอาจารย์สั่งซื้อในนามบุคคลหมายถึงว่าบริษัทเขาไม่มีแวตนามบริษัทนี่แหละแต่ของเขาไม่ได้จดแวตแต่อาจารย์จดแวตพอเวลาอาจารย์ซื้อกับคนที่ไม่มีแวตอาจารย์ก็เอาแวตไปเคลมเขาไม่ได้เพราะเขาไม่มีแวต อย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ก็เลยต้องเสียขาดทุนแวตตัวนี้ไปเลยเพราะว่ามันเคลมชนกันไม่ได้ อาจารย์ก็เสีย 7% คนเดียวอย่างเงี้ยโดนเลย เพราะฉะนั้นเวลาซื้อของถ้าเราเป็นแวตเราควรซื้อของที่มีแวตด้วยกัน มันถึงจะชนกันแต่ว่ามันก็ไม่ชนพอดีเพราะสุดท้ายแล้วมันกลับไปที่ยอดขายแวตเราก็จะมีแวตเกินไปอีกเพราะว่าแวตเรามันแค่ตัวสินค้าใช่ไหมเวลาเราไปขายมันมีรายได้มาอีกมีกำไรมาอีกเขาก็ต้องไปควรคำนวณจากแวตตัวนั้นมาอีกส่วนเกินจากแวตไอ้ตัวนั้นเราก็ต้องจ่ายเอง เพราะฉะนั้นมันจะหักไม่หมด กฎหมายผู้จ่ายแวตจริงๆคือผู้บริโภคใช่ตามความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นไงแต่กูไม่ได้บวกแวตเข้าไปมึงเข้าใจป่ะ คือผู้บริโภคต้องจ่ายแวตอยู่แล้วเพราะว่าบริษัทบวกแวตแต่กูไม่ได้บวกแวตมึงเข้าใจไหมราคาตะกร้าราคาสินค้ากูขายแบบนี้มาตั้งแต่สมัยยังไม่มีแวตแล้วพอเวลากูเข้าระบบแวตกูก็ไม่ได้บวกราคาเพิ่มขึ้นไปไม่ได้บวก 7% นะพูดได้ง่าย แล้วมึงจะบอกว่าคนปลายทางจ่ายได้ไงกูนี่จ่าย แต่ความเป็นจริงกูเป็นในฐานะจดแวตอะบริษัทจดแวตกูต้องบวกแวต 7% สมมติกูขายราคาน้ำพริกกระปุกละ90 บาทกูต้องเอา90 บาทบวก 7% เข้าไปแล้วเป็นราคาขายเข้าใจไหม แต่ตอนเนี้ยกูขาย90เหมือนเดิมกูไม่ได้บวกแวต 7% เข้าไปแล้ว90 7% ของ90กี่บาทอะนั่นแหละดุลที่กูขาดไป
90 6.30
นั่นแหละที่อาจารย์เสียไปอะตอนหนึ่งกระปุกอะเสียฟรีเลยก็เท่ากับหักทุนอะขาดทุนไปอะขาดทุนจาก90ลงไปนะ แทนที่อาจารย์จะได้90มันจะไม่ได้90แล้วมันต้องหักออกไป6 บาทกว่า นี่ก็เพราะว่าแวต 7% นี่แหละ ถึงบอกว่าทำไมอาจารย์ได้กำไรน้อยทำไมขายของไม่รวยก็เพราะกูขาดทุนแวตนี่ไง แล้วกูจะปรับราคากูก็ไม่กล้าปรับ เพราะฉะนั้นมึงต้องเห็นใจกูกดซื้อของในตะกร้าเลยจ้ะกูก็เลยต้องอาศัยอะไรอาศัยขายได้เยอะๆขายปริมาณจำนวนชิ้นนะให้เยอะขึ้นเพื่อที่จะไปถัวเฉลี่ยตรงนั้น ทุกคนอีก8 นาทีฉันจะไปแล้วจ้ะอีก8 นาทีฉันจะเก็บของขึ้นบ้านแล้วจ้ะ เอ้ยขึ้นเครื่องจับขึ้นบ้าน <laughs> ช่วยซื้อสินค้าฉันในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน
เดี๋ยวอาจารย์จะลงบ้านส้ม
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์รอออฟฟิศเสร็จออฟฟิศเสร็จเมื่อไหร่ทุกอย่างจะมีหมดเลย ทุกอย่างจะมีหมดเลย ออฟฟิศอาจารย์จะเปิดวันที่31ตัดริบบิ้น เราจะตัดริบบิ้นหน้าบ้าน เดี๋ยวกูเปลี่ยนจากตัดริบบิ้นมันไม่ perfect กว่ากูตัดดอกไม้จันทน์ดีกว่า
เอาโคโยตี้นะครับ
เอาโคโยตี้เอาไปทำหาอะไรโคโยตี้ เดี๋ยวกูเอาดอกไม้จันทน์มาเรียงอยู่หน้าบริษัทแล้วกูตัดดอกไม้จันทน์ดีกว่า กูตัดพวงหรีด
โคโยตี้เป็นเปิด โคโยตี้
<laughs> มันจะเอาโคโยตี้เปิดบริษัทกูซะแล้ว
ไทยชีวิตโชว์
เดี๋ยวกูเอาหมอลำมาลงดีกว่าหมอลำซิ่งเอาอีจียอนมาเต้นอยู่หน้าขบวน อีจียอนนี่อ้ามีอุ้ยมายืนเด้งดึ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 งอยู่หน้าบริษัทกูใส่กระโปรงสั้นๆแล้วก็ใส่กางเกงเขาเรียกเลกกิ้งเหรอไอ้ที่ดำๆกางเกงดำๆอ่ะไม่กูไม่ให้มันเปิดนะเพราะขาสภาพขาแต่ละคนมันดูไม่ได้มึงใส่เลกกิ้งสีดำแล้วใส่กระโปรงคลุมสีเลกกิ้งสีดำอีกทีนึง แล้วมึงก็ไม่ต้องแบบเปิดเอวนะจะไม่ต้องโชว์จ้ะใส่ทุกอย่างแบบปิดมิดชิดให้หมดเลยแต่แค่มีกระโปรง เสื้อแขนยาวแล้วก็เต้นดึงดังดึงดังดึงดัง เต้นตามอัตภาพเลยจ้ะแล็กกิ้งเลยกางเกงส้นตีนหาเลยอ่ะกางเกงเหยียบเบรกอ่ะสมัยก่อนกูเรียกกางเกงเหยียบเบรก เพราะอะไรรู้ไหมมึงเคยเห็นกางเกงสมัยก่อนที่มันเป็นกางเกงรัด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 ลูกพวกป้าๆก็ใส่กันตามตลาดอ่ะแล้วมีอีเส้นผ้ามึงร้อยตีนอีกทีหนึ่งอ่ะมึงเคยเห็นป่ะที่อีกางเกงแล้วมีอีตัวคาดร้อยตีนอีกทีหนึ่งอ่ะเพื่อกันกางเกง คือกูงงว่าไปร้อยไว้ทำไมคือกันกางเกงดึงตัวสูงขึ้นเหรอหรือยังไง กูเรียกกางเกงเหยียบเบรก กางเกงเหยียบเบรก คือมีไว้ทำไมกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากี่กางเกงส้นตีนนะเขาดึงอะไรอ่ะ คือจะดึงถอดก็ไม่ได้นะมึงเพราะว่ามันดึงอยู่ที่ตีนก็คือดึงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอกันกางเกงเข้าวินอย่างนี้เหรอ คิดมากเมื่อก่อนอีกางเกงเหยียบเต็มเหยียบเบรกเลยกูงงมากมีไว้ทำหาอะไร
ก็เหยียบ ก็เลยไปอยู่ใต้รองเท้า
มัน ยาว
อ๋อไม่ให้ย่นไม่ให้ย่นเขาไม่ให้ย่นอ๋อดึงไว้เหยียบไว้ เหยียบไว้เหยียบไว้
มันต้องตัดนั่นออก
กูเห็นแล้วกูเกลียดเกลียดอีกางเกงส้นตีนพวกเนี้ยกูเห็นแล้วแบบโอ้ยสภาพ ใส่กันไปได้แล้วอีคนที่ชอบใส่คืออีพวกมนุษย์ป้าอีพวกป้าใส่ไปจ่ายตลาดอย่างเงี้ยถือกระเป๋าไอ้ตะกร้าพลาสติกไปใบหนึ่งจ่ายตลาด แล้วอีพวกนี้จะตีแบบทรงผมประมาณเนี้ยแบบฟูๆหน่อยอะ อีพวกป้าใส่กางเกงเสื้อฟิตๆพุงปริอะไรเงี้ยชอบมาก พุงล้นๆอย่างเงี้ยแต่ใส่จังเลยพวกรัดรูปเนี่ยกูไม่เข้าใจมันก็ทำทำไม ขานี่โอ้โหมหัศจรรย์มาก ขาหรือเสาบ้านเสาเรือนกูงงมากขาอย่างกับต้นขาศาลภูมิมันอะ ต้นขามันอย่างกับเสาศาลภูมิมันอะ ใหญ่โตมโหฬารมากแต่ใส่กางเกงรัดแบบรัดเปี้ย รัดเปี้ยมากและเซลลูไลท์นี่คือเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง อ๋อมันอาจจะมีเจตนาในการรัดให้เซลลูไลท์ลดลงนะ พอเวลามันรัดแล้วแบบเหงื่อมันจะออกใช่ไหมก็จะแบบเอาไขมันส่วนเกินออกได้ก็อาจจะเป็นนวัตกรรมก็อาจจะเป็นไปได้ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้ากูด้วยจ้ะทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้ะสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้ะ กูไม่ได้บูลลี่จ้ะกูด่ามึงตรงๆเลยจ้ะกูไม่บูลลี่จ้ะกูด่าต่อหน้าพวกมึงด้วย เพราะฉะนั้นกูด่าแล้วก็ช่วยนะรู้ตัวนิดนึงนะว่าเซลลูไลท์มึงเกิน เซลลูไลท์มึงเกินช่วยกรุณาเอาออกด้วยจ้ะกูก็ไม่แปลกใจทำไมผัวทิ้งพวกมึง ก็เพราะทำสัตว์ปล่อยปละละเลยต้นขามึงอย่างนี้นี่ไง ผัวเลยทิ้งไง สันดานยังไม่รู้ตัวอีก ยังหาว่ากูบูลลี่กูไม่บูลลี่จ้ะกูพูดความจริงล้วนๆเลยจ้ะ ผัวเบื่อมึงก็เพราะขามึงแหละกูบอกให้ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ขาเรียวใช่จ้ะบางคนนะขาเรียวแต่พุงนี่พุ้ยเลยกูเห็นขาเล็กนิดเดียวแต่พุงเนี่ยโอ้โหมหัศจรรย์มาก <laughs> คุณนึกว่ายัดห่วงยางเข้าไปในท้อง มึงรู้ไหมบอลลูนเนี่ยเขาทำที่หัวใจนะจ๊ะเขาไม่ได้ทำที่พุงจ้ะ เขาทำบอลลูนกันหัวใจมันตีบตันจ้ะเส้นเลือดในตีบเขาตีบในหัวใจเพราะฉะนั้นมึงช่วยนะอย่าทำบอลลูนที่พุงจ้ะมันทำผิดที่ไปนิดนึงเนาะ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้ากูดูใจสันดาเร็วๆเร็วอีก3 นาทีกูจะไปแล้วกดของในตะกร้าเร็วๆตอนนี้เลยช่วยกันกดคนละออเดอร์ น้ำพริกคนละ2กระปุกก็ได้หมูคนละถุงก็ได้500 กรัมทอดเรียบร้อยแล้วกดในตะกร้าเลย ซื้อสินค้ากูก่อนเร็วๆฟังกูด่าแล้วกดซื้อของในตะกร้ากูด้วยน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานครัวตื่นธรรมทอดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมขนาด500 กรัมกดซื้อในตะกร้าเลย
อาจารย์เอาน้ำพริกหนมเจี๊ยบด้วยไหม
อยากอ๋อถ้ามันมีออฟฟิศแล้วก็ไม่แน่ แต่ใครจะมาวิ่งซื้อไปวะ
จะสั่งในแอปอาจารย์เผื่อแบบบางคนเป็นลูกค้าใหม่
หมูอย่างนี้เหรออยากกินหมูตอนนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อยากกินตอนนี้ให้แก
ต้องกินตอนนี้อย่างเงี้ยเหรอ
กินทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรเงี้ย
เออก็เป็นไปได้เนาะเดี๋ยวดูก่อน กูรู้สึกจะเป็นภาระกับออฟฟิศกูเหลือเกินนะเนี่ยแต่ละอันแต่ละอัน <laughs> กูรู้สึก
แต่ว่าแก๊ปมันหัก GP แพงอาจารย์30%
ผมไม่เอาทั้งนั้นนะ กูไม่เอาดีกว่าไม่จำเป็นต้องขายขนาดนั้น มันเหมาะกับร้านอาหารเพราะร้านอาหารมันเป็นออฟไลน์เนาะมันเป็นกับที่แต่ว่าของเรามันขายออนไลน์ได้ ไอ้เรื่องไอ้พวกนี้ไม่น่าพูดไม่ได้เดี๋ยวมันไอ้นี่
บ้านเขียว
ไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยห้ามเอ่ยถึงมาเลยไม่ได้เลยเมื่อก่อนอาจารย์ก็เอ่ยอย่างนี้แหละเรียบร้อย เรียบร้อยเลยตะกร้าเป้ไว้7 วัน ไม่ต้องพูดถึงใครเลยพูดไม่ได้เลยตอนแรกๆอาจารย์พูดอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย เปลี่ยนคำอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนนิดนึงก็ไม่ได้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยก็ไม่ได้มันจับได้หมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันใช้ระบบ AI อะไร จับได้หมดทุกคำเลย ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนเร็วๆ เร็วๆจะเร็วๆจะเร็วๆช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจะไปแล้วจ้าอีกนิดเดียวจ้าอีกนิดเดียว หมูทอดจ้าหมูทอดจ้า หมูทอดคนตื่นธรรมจ้าเร็วๆหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วในตะกร้าเลยจ้า อ่ะทุกคนอาจารย์ขอตัวละ บ๊ายบายนะจ๊ะเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นเครื่องละ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบนเพราะว่ามันต้องตรวจเครื่องเดี๋ยวมันต้องเก็บของใส่กระเป๋า ยังไม่วันนี้ได้เป้ายังจ้ายังไม่ถึงครึ่งเลยจ้ะ ครึ่งที่กูตั้งไว้3 วันติดเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยจ้ะกูยังไม่รู้เดี๋ยวกูกลับบ้านเนี่ยขานั่งรถกลับบ้านเนี่ยกูจะทำได้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งจะทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวเจอกันตอนเดินทางถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวอยู่ในเกวียนช่วยกูซื้อของด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวอยู่ในเกวียนช่วยกูซื้อของในเกวียนด้วยจ้ะ1 ชั่วโมงกว่าๆในการเดินทางกลับบ้าน ต้องได้นะจ๊ะถ้าไม่ได้กูด่าเละนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะขอตัวนะจ๊ะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยโดยเฉพาะกูจ้ะ อนุโมทนาทุกคนด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายจ้ะทุกคน